สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูอุอีกแล้วนะคะ ได้ให้เด็กๆได้หยิบหนังสือนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ คือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก เสร็จแล้วให้เด็กๆได้ดูหน้าที่หนึ่งนะคะ เกี่ยวกับอาหาร ในชีวิตประจำวันของคนเราเกิดมาจะต้องรับประทานอาหารเพื่อที่จะให้ร่างกายเจริญเติบโตนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆดูหน้าที่หนึ่งนะคะ ลากเส้นโยงภาพอาหารที่เด็กรับประทานกับอาหารให้สัมพันธ์กัน รูปภาพที่หนึ่งก็คือ ข้าวผัด รูปภาพที่สอง ต้มจืด รูปภาพที่สาม แตงโมเป็นผลไม้ รูปภาพที่สี่นมนะคะ ทีนี้ให้เด็กๆได้โยงภาพก็คือ จากข้าวผัดนะคะ ให้เด็กๆลากโยงภาพมา หารูปภาพข้าวผัดในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ รูปภาพที่สองต้มจืดโยงมาหาต้มจืดในช่องสี่เหลี่ยม รูปภาพที่สามผลไม้ก็คือแตงโม ให้เด็กๆได้โยงเส้นไปหารูปภาพแตงโม รูปภาพที่สี่รูปภาพนมนะคะ ให้เด็กๆโยงภาพไปหา นมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดดูหน้าที่สองนะคะ ทีนี้อาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้าง ให้เด็กๆได้วงกลมล้อมรอบนะคะ ภาพที่มีประโยชน์ เด็กๆดูหนังสือไปพร้อมกับคุณครูนะคะ เด็กๆล้อมรอบภาพอาหารที่มีประโยชน์ ภาพที่หนึ่งก็คือภาพผลไม้ ภาพที่สองคือน้ำอัดลม เด็กๆคิดว่าอันไหนมีประโยชน์คะ ถ้าคิดว่าผลไม้ รูปภาพผลไม้ก็วงกลมรูปภาพผลไม้นะคะ ต่อไปรูปภาพต่อไปก็คือรูปภาพขนมนะคะ ขนมนี้เป็นพวกลูกอมนะคะ มีสีเยอะแยะมากมาย มีประโยชน์ไหมคะ นะคะ ต่อไปรูปภาพข้าวผัด ถ้าเด็กๆเลือกข้าวผัดก็วงกลมรูปข้าวผัดนะคะ ต่อไปหน้าที่สามนะคะ ประโยชน์และโทษของอาหาร ให้เด็กๆได้ลากเส้นโยงภาพอาหารกับผลของการรับประทานอาหารให้สัมพันธ์กันนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆคิดว่า เมื่อทานลูกอมแล้วเป็นไงคะ เด็กๆกำลังมองเห็นไหมว่าเอามือ เพื่อนๆเอามือกุมไว้ที่แก้มนะคะ แสดงว่าเด็กๆทานลูกอมแล้วเป็นไงคะ ปวดฟันนะคะ ไม่มีประโยชน์เลยนะคะ มันมีโทษ ต่อไปรูปภาพต่อไปภาพผลไม้ นะคะ ผลไม้นี่มีประโยชน์ ช่วยระบาย ระบายก็คือขับถ่ายได้สะดวกนะคะ แต่แล้วให้เด็กๆยะลากโยงไปนะคะ อย่างรูปภาพที่ เพื่อนกำลังนั่งอยู่ที่โถส้วมนั่งห้องน้ำนะคะ เห็นไหมคะ ขับถ่ายได้สะดวกเมื่อ รับประทานผลไม้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆเปิดหน้าที่ 4นะคะ เด็กดีควรปฏิบัติอย่างไร นะคะ ให้เขียนตัวเลขตามรอยประและลากเส้น ทางภาพการปฏิบัติตนในการรับประทานอาหาร นะคะ ดูซิ ให้เด็กๆลากเส้น ก่อนจะรับประทานอาหารต้องทำไมคะ ล้างมือ ลากไปล้างมือ พอล้างมือเสร็จนะคะ ก็คือเป็นอันดับที่1เด็กๆก็เขียนตัวเลขลงไปนะคะ เห็นไหมคะ จะมีตัวเลข1เป็น รอยประอยู่นะคะ ให้เด็กๆวาดให้ลากเส้นให้สวยงามนะคะ ต่อไป แล้วก็ลากตามจุดไข่ปลา ลากมาเรื่อยๆ เราก็จะพบว่า รูปภาพที่2นี้เด็กๆกำลังทำอะไรคะ รับประทานอาหารนะคะ รับประทานอาหาร แต่แล้วก็เขียน ตามจุดไข่ปลาก็คือเลข2นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆลากตามจุดไข่ปลาลงมาอีกนะคะ เป็นรูปภาพที่3ให้เด็กๆเขียนเลข3ใต้ภาพ นะคะ พอรับประทานเสร็จแล้วเราทำอะไรเราต้องเก็บเพื่อไปทำอะไรคะ เก็บจานเพื่อไปล้างจานนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งให้คุณครูอุนะคะคุณครูอุจะได้ตรวจให้แล้วก็ชมเชยเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆทำแล้วเป็นอย่างไรคะคุณครูอุขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ